สามอันนี้อย่าลืมไปดูลิเกกันนะคะ ก็โคราช หนูเวียนหัวไม่หายเลยใช่ไหมตั้งแต่ตอนรอบบ่ายหนึ่งยี่สิบอะ มันวินค่ะมันเวียนไปหมดเลยตอนนั้นยังเวียนหัวไม่หายค่ะ ใช่ค่ะมีเหมือนกันค่ะทุกคนที่โคราชก็มีนะคะ แรงมาก หนูเข้าห้องน้ำอยู่หนูนึกว่าตัวเองจะเป็นลม
ไฟ อ่า
ไฟก็สั่นหมดค่ะ มีคนเดียวที่ไม่รู้เรื่องนะคะ <laughs> นอนหลับอยู่
เจ๊หมวยกับหน้า
เจ๊หมวยค่ะ กับน้องเจนนะคะน้องเจนก็หลับอยู่ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เขาทำเกิดอะไรขึ้นครับ
กับเจ๊หมวยนะคะพี่หมวยของเรานี่เองไม่รู้เรื่องเลยค่ะหลับ อ่าถ้าเกิดใครรู้จักที่พงที่พักอะไรก็แจ้งเพื่อนๆได้นะคะอัปเดตกันได้นะ ถ้าคิดว่าป้าตุ้มน้ำมันหอยไม่เท่ากัน ถ้าคิดว่าป้า ตุ่ม น้ำมันหอย ไม่เท่ากัน <laughs> หนูไม่เข้าใจอ่ะ คือดีแล้วจะทางไหนคะก็น่าจะเฮียหมูมั้งคะน้องอาจจะให้น้ำในหู อ๋อ อ๋อ น้ำในหู น้ำมันหอยต้มไก่ในหูไม่ได้ <laughs> น้ำในหู ไม่เท่ากันอันนี้มันมันขึ้นให้มันไม่เท่ากันโอเคค่ะโอเคหนูก็เอามือเท้า ห้องน้ำไม่มีเลยเกิดอะไรขึ้นทำไมมันสั่นขนาดนี้ เนี่ยประมาณนั้นเลยค่ะ โทรหาใครก็ไม่มีใครรับ หนูเคยรู้สึกแบบนี้มาครั้งนี้ครั้งที่สองครั้งแรกหนูอยู่อีกตึกนึงหนูก็เข้าห้องน้ำอยู่จนลูกแซวมาคิดว่าแม่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกแม่ก็เข้าห้องน้ำครั้งที่สองแม่ก็เข้าห้องน้ำ ใช่ค่ะ นั่นแหละอย่างที่เขาออกข่าวกันนั่นแหละค่ะ ใช่เลย เวียนเวียนค่ะ โอเค อ่าเข้าใจตรงกันแล้วเนาะเข้าใจตรงกันแล้วเนาะอย่าลืมนะคะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นวันแรกของการเปิดจองนะคะทุกคนค่ะ เอ่อเฝ้ารอไว้เลย <laughs> แต่ว่าทำใจนิดนึงนะคะ รอ ทักมาอย่าทักซ้ำอย่าทักเยอะเพราะว่าถ้าเกิดทักซ้ำมันเกิดอะไรขึ้นทักซ้ำมันจะรันขึ้นไปใหม่ เนาะเราจะไปเก็บแอดมินเขาจะไปไล่เก็บตั้งแต่แรก ไปล่าสุดถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดทักซ้ำปุ๊บ ลำดับมันก็จะไปอยู่ล่าสุดอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะล่าช้าไปอีกรบกวนอย่าทักซ้ำ ทักแล้วรอไว้ค่ะรอไว้นะเดี๋ยวเราไล่ไล่เก็บไล่ดูไล่ตอบนะคะทุกคน ทักแล้วรอใช่ค่ะทักแล้วรอ ใช่แล้วค่ะพี่เวียนหัวเหมือน เป็นอะไรอยู่ <laughs> ใช่ใช่ อดใจรอใช่ค่ะทุกคนทักแล้วรอนิดนึงนะคะทักแล้วรอนิดนึงเนาะวันแรกน่าจะเยอะค่ะเพราะทุกคนก็กลัวจะไม่ได้ที่นั่งกลัวจะเข้ากลุ่มไม่ได้เลยรอนิดนึงนะทันอยู่นะคะทุกคนค่ะ ใช่ค่ะสรุปแล้วเราจะเป็นบัตรหน้างานกดหนึ่งตามที่เราแจ้งเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะทุกคน พอเรามีแอดมินตอบเขาจะส่งข้อความให้เราในรายละเอียดต่างๆแล้วเขาจะมีข้อความว่าประมาณว่าอ่าสนใจบัตรหน้างานให้กดหนึ่งนะคะสนใจบัตรเออสนใจกลุ่มปิดให้กดสองอ่าลูกค้าก็กดหนึ่งมาพอแอดมินเห็นว่ากดหนึ่งมาแอดมินก็จะส่งไปอีกอีกอีกทีมหนึ่งเพื่อที่จะ ไปเข้าเฉพาะบัตรหน้างานถ้ากดสอง ทุกคนก็แอดมินก็จะส่งไปในกลุ่มสองเพื่อที่จะให้เข้าไปคุยรายละเอียดเกี่ยวกับกลุ่มปิด พอเข้าไปปุ๊บในกลุ่มปิดก็จะเอในกลุ่มนั้นก็จะมีแอดมินตอบอีกเหมือนกันว่าอ่ะเขาก็สวัสดีค่ะชื่อนี้นะคะชื่อกิ๊กค่ะแล้วเขาก็จะส่งข้อความเกี่ยวกับการชำระ ให้นะคะลูกค้าก็ชำระและส่งสลิปให้เขาเขาเห็นสลิปเราปุ๊บเขาต้องเห็นสลิปนะคะตรวจทานสลิปเสร็จปุ๊บ เขาก็จะ นำพาเราไปอีก ลิงก์ของกลุ่มปิดนะคะง่ายต่อการที่จะเช็คด้วย แต่ใจร้อนใจเอใจใจเย็นๆรอกันนิดนึงเนาะ
หนูรอหนูทวงพี่แล้วนะ
ไม่เป็นไรกินอีพี
ดูสิแต่ขนตาก็สวยไหมคะ <laughs> เขาบอกว่าใส่ขนตาขึ้นลำได้เลยค่ะนางลำอยู่
สรุปงานที่วัดหรือที่โรงเรียนหรือที่บ้าน อ๋อติดต่อน้องกี้ไม่ได้อะพี่
ไม่รู้เลย เซเว่น
ทำไม
เดี๋ยวไปเซเว่น ก็โทรหาแล้วบอกไม่สามารถติดต่อเรียกหมายปลายทาง
แบตหมด
ใช่ไว้โทรหาไม่ได้
เอาแล้วมันไปเซเว่นตั้งนานแล้วเด่นเนี่ย
เจนไปดูน้องลูกเจน
เจนไปเลยลองดูลอง
ไปกับเพื่อนนะแล้วเด้อ
อะไร
เออเซเว่น
เพื่อนเพื่อนมันอยู่เหรอ ไปสามคนเหรอ อ๋อนึกว่าไปคนเดียวเป็นห่วง
เพื่อนบ้าน
โอ้เป็นห่วงน้องสั่น
ตัว ตัวเล็กๆอยู่
โอปอทำอะไร โอปอจะรำค่ะทุกคนวันนี้
วันนี้ไปเป็นนางเอกเรื่องอุทัยเทวี
<laughs> โอปอจะรำค่ะทุกคน อะไรคือฟรี อืมค่ะ วันนี้ฟรีเหรอวันนี้ฟรีวันนี้ฟรี ฝากด้วยค่ะทุกคนค่ะฝากไว้ด้วยนะวันที่สามสิบเอ็ดนี้เป็นวันแรกกับการจับจองนะคะที่นั่งจับจองกลุ่มปิดนะคะทุกคนค่ะฝากไว้ด้วยนะแล้วก็ใจเย็นๆรอรอแอดมินตอบนะคะทักแล้วก็ทักไว้ก่อนไม่ต้องทักซ้ำหลายๆรอบมันจะไปรันเป็นล่าสุดแล้วมันจะหาข้อความไม่เจอนะคะทุกคนค่ะทักแล้วทักอีกทักแล้วทักอีกมันจะหาข้อความไม่เจอจริงๆนะอ่ารบกวนเข้าใจแอดมินนิดนึงนะไม่ใช่ว่าอุ้ยแอดมินไม่ตอบเลยก็เข้าไปบ้านฟ้านุ่นเนชนกอีกทำไมทักไปอันนี้เราไม่ตอบคือใจเย็นๆรอนิดนึงโอ้ยจะยังหาย เสียงหายแต่วันนั้นยังไม่มาเลย
ติดกันหมดแล้ว
ตั้งแต่วันเอ่อคอนเสิร์ต เอาอีกแหละหายของขวัญนี่แหละ ยินดีด้วย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาเป็นว่าแจ้งไว้เท่านี้นะคะทุกคนฝากบอกต่อๆกันด้วยนะฝากงาน อี พี สามกาลครั้งหนึ่งในรูปแบบของคอนเสิร์ตแล้วก็ลิเกร่วมด้วยเลยนะคะมีสองรายการนะฝากด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฝากครับหน้าต่อนะคะบ๊ายบาย